มีอะไร จินดามีอะไร วันนี้อยู่กันที่ร้านสุกี้จินดานะคะ ร้านหม่าล่าสายพานนะคะ ที่ตอนนี้ใครๆก็รู้จัก วันนี้นะคะก็กลับมากินอีกครั้งนะคะ รู้สึกว่ามีอะไรใหม่ๆเพียบเลยค่ะ อยู่กันที่สาขาห้วยขวางนะคะ เป็นสาขาแรกเลยนะคะ ที่เรามากิน ตอนนี้เขามีซุปกระดูกหมูหม่าล่าด้วย ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินหม่าล่าแต่ไม่ชอบกินเผ็ดมาก รสชาติกลมกล่อมนะคะ อร่อย แล้วก็ตามธรรมเนียมค่ะ อยากได้อะไรนะคะ ก็หยิบจากสายพานนี้เลย ราคาเริ่มต้นมีตั้งแต่ 5 บาท 10 บาท 20 บาท ไปจนถึง 50 บาทเลยค่ะ และก็มีน้ำจิ้มเด็ดนะคะของทางร้าน ที่นี่ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะคะ กินเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นค่ะ อย่างถาดแดงๆแบบนี้นะคะ เป็นไส้เป็ดนะคะ 30 บาทค่ะ วันนี้นะคะเราก็มากินประมาณบ่ายๆนิดๆนะคะ ไม่ต้องรอคิวเลยค่ะ แต้มบุญก็คือสูงอยู่ไม่ต้องรอนานค่ะ วันนี้นะคะ ทางเราก็จะเน้นเนื้อค่ะ จริงๆก็มีอาหารหลากหลายเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับเราก็คือชอบกินเนื้อ อันนี้คือเต้าหู้ไส้หมูนะคะ หยิบผิดจะหยิบชีส แล้วก็เส้นมันหนึบนะคะ อันนี้ต้องหยิบเพราะว่ามันอร่อยเหนียวหนึบ นี่ก็ของโปรดเหมือนกันนะคะ คือผ้าคีริ้ว ก็ยังจะมีนี่เกี๊ยวมีหอยแมงภู่นะคะ เนี่ยค่ะถาดเนื้อสไลด์ของเรา ยังมีปลาหมึก หมูก็ชิ้นหนาชิ้นโตอยู่นะคะเนี่ยที่นี่มีทั้งเนื้อทั้งหมูนะคะ รวมไปถึงอาหารทะเลด้วยนะคะ อย่างกุ้งอย่างหอย กินได้เพลินๆเลยนะคะ ไม่จำกัดเวลา แต่จะเพลินแค่ไหนนะคะ เอาเกรงใจเพื่อนที่รออยู่หน้าร้านด้วย ก็อยากจะมากินบ้างก็ของมันอร่อย นี่ค่ะ ราคาตามไม้ก็ประมาณนี้เลย นี่มาแบบใหม่แบบสับหนังหมู และนี่ก็คือของโปรดของเราอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือแมงกะพรุน เธอมันกรุบกรุบน้ำซุปดีน้ำจิ้มดีใครยังไม่เคยมาลองนะคะ ก็ลองดูได้ ส่วนใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะจริตคนเรามันไม่เหมือนกัน และน้ำซุปกระดูกหมูหม่าล่านะคะ ซดได้อร่อยด้วยอ่ะค่าเสียหายประมาณนี้ค่ะ คนเดียวเลย